มีบ่ล่ะไปรุ่น เฮ้ยตะกี้เจ้าก็แล่นลองๆอยู่เนาะไปรุ่น
สวัสดีครับ เพียงรุ่นอีสานบ้านน้อยครับ
บ่จักหมองบ่จักหม่องดอกมีอยู่
แจ้งนี้มื้อนี้ก็ดี หาใส่เบ็ดอีกครับ พอได้อยู่ได้กินบ่
ที่แล่นหา หายากเนาะมีพอได้อยู่แม่นบ่ไปรุ่น
มื้อนี้ขึ้นมาพี่ละ แม่น มาขุด อยู่
เห็นเห็ดบ่ล่ะก้นน่ะมีเห็ดเฟี้ยงเกิดอยู่เด้
โอ้ยเจ๊แล้ว ก็ได้หลายเติบละมีตู้
เด้พ่อใส่ไป
พอแล้วล่ะ หลายเติบเลยพี่น้องนี่กี่เดือน
พ่อใส่ เอาพ่อใส่ดอกกะ ไปลงมือแต่เฮามันสิคำ คำมากก็ยุ่งหลายเนาะจะว่าบ่
แม่นพอใส่พอเลี้ยวมันโน่นนี่ละหน้าหนองไผ่เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวอีพาไปใส่
เอาใส่ อันนี้ขึ้นมาโน่นพี่เด้อพี่น้องนะ
หน้าหนองไผ่ หน้าหนองไผ่พี่
ตะเว้นกะ พ่อพุ่มพูพี่น้อง สิคำแน่ละ เป็นไหนไปรุ่น
มันบ่มีน้ำแห้งมาแล้วเดี๋ยวพ่อจ้อยแกพ่อถอดบ่ถ่วมหลังตีนซ้ำนี่
โอ แม่น้องไฟดอกเฮาขึ้นมา
มันมีน้ำพ่อจอยนี่
ใส่กลางๆผุนบ่ได้ติเฒ่า
แถวนั้นบ่มีหวยบ่แล้วมันเหยียบเขาตัว
อ๋อหก
ลงกลางทงพุ่นละ
ไปกัน
มันบ่คือ
นะ
บ่คนบ่คน
โคนคนมาบักนะ
ตามลงกลางทงบักลาปะบ่มีน้ำโอ้ยแม่ลงไฟตัวเฮาแล้ว
แปะแปะ คนเอ้ยกลับมาบักนะโอ้ยคนนะ
ไปพี่น้อง ไปไปไป ตัวลงกลางทงพุ่นไป
นมคนแม่นมคนมาใส่เบ็ดน้ำพอไป
ไปคนกาแฟดิ
แฟอยู่ทางไหนบุ นะพี่น้อง ขึ้นไปทางโน้นบ่มีน้ำ
มีน้ำลงมากลางทงคือโตละ
ลงมากลางทุ่ง <laughs> ใส่
เทียมัน
พ่อได้อยู่ได้กินเนาะพะยรุ่น
เนียนก็เลย
โน่นนั่นกันมันมีน้ำก็มีปลาอยู่เด้
คนเหหลักอยู่ดิ เพราะว่าดิใส่อ้อมอ้อมไปนี่ล่ะน้ำกินผู้ที่
โอ้อ้อม
ยางสายนี่ไปนี่
ไปกัน
เจ้าลองยางไปเบื้องหน้าคู่ไงเขาทางผุนหนามีน้ำบ่
มาที่มีน้ำมาเด้
เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งจะข้าวกันเด้อกันพะยรุ่นใส่ถาเด้อ
ไปไป เออไปใส่ทางนี้ท่ะ กาแฟเอาไปเนาะกาแฟนี่
บังลาถ่ายอยู่นี่เด้อ พี่คนน้องคน น้องคน ถ่ายแม่อยู่นี่เด้อ นั่นถ่ายกาแฟไปใส่น้องน้องไปใส่
เฝ้ารถ เฝ้ารถไว้น้องบ่
น้องบ่เห็นจำเด่นนี่ น้องกาแฟไปใส่น้องกาแฟไปทางไหนน้องพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ถามหมูอยู่นี่เด้อบักลาเดี๋ยวแม่ไปเอิ้นหากาแฟกับนมมันเย็นกัน พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ
โอ้ยอะไรเฮ้ย
หลายอยู่
เกี่ยวตัดหญ้าไปงัวอยู่
อืม ตัดกะทิมันกะทิได้มาแบกไก่นี่เราพี่รุ่น
มาพอพอปดุกมัน หากินน้ำตีนฟัง
ตี น้ำฟังฟังจังซี่ว่าติตีตีแต่เฮาบ่ตัดหญ้าออกมันหกเนาะไผรุ่นเนาะ
น้ำตีนผู้แช่ หือ
เจ้าว่าบ่
แม่น
คันมาตัดหญ้าแปลนๆเฮาสิไปง่ายอยู่เด้นี่
แม่นก็สิพ่อไปได้อยู่เดี๋ยว จะมือหนึ่งสิ ทางออกอยู่ดอก
โอ้ แม่นหญ้าคือแม่นเขาดอกไผรุ่นนี่
ตัดออก เกี่ยมกันนี่ละ
ถ้ามาหลายแท้ดอกหญ้าดอกแม่เนาะ
คืออยู่แต่แนวเดียว อืม เดี๋ยวก็ยุบน้ำทาหน้าในมาดีๆมันก็ยุบ
เอ้ย นะมันถือน้ำมานี่ยุบลงหมดแล้วว่าหญ้าจังซี่เนาะ
ตายดอกสิม่วน กินอยู่ดอกทีเห็นว่า
นี่หญ้าเหลืองๆหญ้าดอกอีหยังพี่น้องเพิ่นเอิ้นแหมเหรอ บ้านโม่อันพี่น้องมีบ่ หลายคือบ้านเมตู้บ่นี่
หลายคือกันบ่ว่าติ
เพิ่นเอิ้นหญ้าอีหยังมันเกิดท่วมเขา แต่ว่าเวลาน้ำมามันก็สิยุบอยู่ดอก จังซุปีก็เห็นมันยุบเหลียงเออเฮ้อลงอยู่เนาะ
อืมก็สิอย่างนี้แหละ เอาสิเบิ่งมีตู้เดี๋ยวก็ใส่อ้อมมื้อแลงยังพาพี่น้องมายาม
จะหมุนไปหันเด้อเฒ่าหญ้าหกเลยเจ้าบ่อยากมาตัดออก
อืม ใส่
เอาเดี๋ยวข่อยอัน
สิ อันนี้ดอก
ไปอันเฮ็ดอิหยังถาทางนั้นเด้อคันเด้อ
อืม
เจ้าใส่ไว้มื้อแลงเฮามายาม
ไปใส่อ้อมไปนี่ละพ่อไปได้อยู่ดอก
เออมายามตะเว้นเนาะมื้อแลงเนาะมันจังสิบ่หวิด
อืม ไป
เอา มันมันเด้อพะยรุ่นเดี๋ยวข่อยกลับไปเฮ็ดอิหยังถาเด้อ
อืม หมันอยู่ละ
น้ำเย็น พะยรุ่น กาแฟไล่หนูออกจากทอ แล่นลงสาจังไดจังร้อยน้ำมันปลาผักบุ้งแม่ตีแนมตีแนมอยู่ข่อยไปโอ้ยข่อยไทยพี่น้องฟัง
กาแฟ โอ้ใครตัวมันบ่นั่นนั่น
เออข่อยตกใจเลยข่อยเลยบ่ได้ไทยพุ่น น้ำเย็นลอยพุ่น
ไปเอิ้นเขาขึ้นมาเดี๋ยวมันสิฆ่าเชี่ยผักบุ้งที่น้ำลึกๆน่ะถ้าพอก็บ่กล่าวลงในน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอิ้นเขาข้าวกันเด้อ เจ้า เจ้าเลี้ยอีกจักหลังพะยรุ่น
เดี๋ยวสามขั้นน้ำท่วมหัวเย็นมือวันนั้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยปลาผักบุ้งหนาจังหยังนี่
เพิ่น ไปเอิ้นเขาขึ้นมาไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาเร็ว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  พี่น้องน้ำเย็นมามาบักลาเร็วเร็วเร็วเอามันบ่ได้ดอกมาเร็วเร็ว น้ำเลิกน้ำเลิกพุ่นพี่พอมาเร็วโอ้ยพี่น้องเอ้ย ไล่หนูออกจากทอพากันสีแลนลงกลางสาอันป้าผักบุ้งหนาหนาซะแล้วมาเร็วเร็วบักลาเร็ว กาแฟไม่ให้ตัวเอาไปเขากงไว้แล้ว มามาบักลามาพี่มาพี่มาพี่ไปไป หาพอเด้อไปอย่าไปอย่าไปพุ่นพ่อเอิ้นอยู่พุ่นพี่พี่พี่ ไปหาพ่อไปแม่แน่นบ่บ่ไปไปรุ่น นี่ล่ะมันสงสัยมันสีแลนลงสานี่ล่ะฮะ
ไปมาไปน้ำเลิกพอเอาลงเอาไปไหนได้นั่น
จ้าหวัดดีจ้ามายามมัน เบ็ดน้ำกันเด้อแรงนี่พี่น้อง
อืม มาเด้อพี่น้องรุ่นน้ำกันเด้อมื้อนี้คืนนี้แรงนี่ว่าสิ
มารุ่นน้ำกันเอ้าพี่เที่ยวแล้วนั่นแม่นวะ
บ่
โอ้ยตาไล่พี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเด้อ ให้พี่รุ่นลงไปเบิ่งกัน
เดี๋ยวไปรุ่นเบิ่งกัน
อืม
มีแนวถึงแนวตองบ่
ใส่เบ็ดไว้ตะเว้นแน่อยู่พุ่นละ
โอ้แม่งจะโต
เด้เอา
แม่งจะโตแม่งจะโต แม่งจะโตมากินเนี่ย
มาสอยเงียเด้คือแมงกีเตาเนาะ เดี๋ยวเด้
หนีไปเลย
หลังแดกแหกมันกับว่าท่านใดอยู่พี่น้องมาเด้อ
ไปพี่น้อง ลองมือขึ้นนี่มันบ่คือซุมือบ่
พี่น้องแฟนครับ อยู่กรุงเทพกรุงไทยเมียงนอกเมียงหน้า
ก็ดีว่าติ
แม่นมา ยามเบ็ดเด้อ
คือพ่อพี่น้องโอ้ยคือพ่อ
นี่คือพ่อสมัยเคย หาอยู่หากินอยู่เมียง ไทยเด้ปฏิว่าเนาะผู้อยู่เมียงนอกเนาะพะยรุ่น
หมูม่วนก็คือหาอยู่หากินคือกันกับเฮา
แม่น ถือว่าละพยรุ่น
เงียบเออ เงียบหมดเงียบตู้
โอ้ย บ่ได้กันพี่น้อง
เงียบเบิดเงียบเบิดเดี๋ยวไปใส่เงียบกัน
หาอยู่หากินมือหมานมือบ่หมานพี่น้องมาลุ้นนำกันว่ามื้อนี้
สิได้
พยรุ่นสิพามีตู้หมานบ่มื้อนี้
ผู้นั้นบ่ว่าติ
แม่นของมีตู้อยู่ผู้สูงแน่เด้อแย่งลงไป
ลงมานำกันบ่ได้
แม่นมันหกกระเทิงมันคู่สั้น
สั้นมัน
อืมเอาไปรุ่นใจเงียกัน
ไป ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องฮะเทียหมานก็จังเบิ่งกันอีกฮะเทียมันสิท่วมบ่สิได้ ขี้มันมาพร้อมเด้มื้อนี้
เอามาโดด
สิได้อัน สิหักเงียงจักโตบ่ซั่นดอก
มาแม่เฒ่าเจ้าที่ย่างอันตีนอันอันแท้ที่เอาก็ย่างทั้งเทิงเด้เนาะ
ไปย่างตีนแค่ไปนี่ดอก เออย่างหั่น
เอากันพี่น้อง ย่างอยู่ฟังคนละฟัง เดี๋ยวเราไปรุ่น
นี่ท่านนี่เกี่ยวเกี่ยว
ดวงหนึ่งคือคือเดียวพอเห็น
นี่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 
โอ้นี่นี่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆกัน
นี่หยังบ่
เดี๋ยวปลาปลายัง
โอ้นี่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 ปลาดุกปลาดุกนี่นี่
ไอ้เดี๋ยว
นี่ตัวหัวมันนี่นี่
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
สิปลายมือข่อยนี่นี่ นี่เห็นบ่
พี่น้องเห็นบ่
นี่ ถอยก่อนถอยก่อนมีตู้ ถอยก่อนถอยก่อน
เห็นบ่พี่น้องมันเกี่ยวคอเขาพะนะพี่รุ่นว่ามีตัวยังเดียวเหลียวท่านเห็นตัวปลาอยู่
นี่ถอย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  ถอยถอยเจ้าแม่ถอยไหม นี่
แม่มบ่เหลียงอุ้ยหุย
เป่งๆเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
เอาละงั้น เดี๋ยวหักเงียงกันวันที่ว่าได้ใส่ชีพไหม เฮ้ย
โอ้จับดีๆเนี่ยล่ะพี่รุ่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
หากินก็พอได้กินหมานอยู่เนาะถือว่าหมานอยู่ใส่
ดินอยู่
ใส่เหมือนนี่ตะเว้นบ่ทันตกดินปานใดเด้ใส่
นุ่งบ่หายไปเลยเดียวตี
แม่นยุ่งก็บ่หายปานใด มันมื้อนี้อั่น ยุ่งหายก็บ่หายข่อยท่าข่อยย่อเจ้าว่ามันหายบ่เจ้าผู้เจ้าบ่ท่า
เออหายตัวกัดทนนะคน
เต้โอ้ ถ้าเจ้าบ่อยากท่าจั่งซั้นน่ะข่อยท่าแล้วเด้
ท่าแล้ว
ท่าข่อยย่อแล้ว
หักเงียงไปก่อน
อืม
เอา
ทางใดล่ะพี่น้อง
หมุนลิ้นตินลิ้นตินอยู่
ฮะ
จบตัวกันหักเงียงได้แล้ว
อืม
โอ้ ตัวยังไงเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย ทงได้มีตัว
เดี๋ยวเด้อ
ปวดได้บ่บูปักอยู่ในในพุ่น
ถ้าปลดบ่ได้ก็เอาคันเบ็ดใส่ไปได้เพียงเพียงดุน
ฮะ
เอาคันเบ็ดใส่ไปได้แหมใส่ถุงเข้าไปถ้าปลดพุ่นแหม
ฮะ ถ้าเทียมมันมาอีกแล้วถ้าเทียมมันตกมูลมาแล้ว
เอา
เดี๋ยวค่อยปลดข้าวเดียวพี่น้อง ไปรุ่นปลดข้าวเดียวจึงเบิ่งกัน
ปลดมัน ปลดยากอีหลีเด้พี่น้องมันอยู่ลง
บอกแล้วพี่น้อง
เป็นไดไปรุ่น
เวลาปลามันปักเลึกๆอันกินเขาเลึกๆนี่เอาเอาปลายเบ็ดนี่สอดเข้าทางปากมันแล้วเราก็สิดึงออกได้เราคอยปลดออกพี่น้อง มาส่งมาเมตุ ตัวเตรียมแล้วครับพี่น้อง
ยกกันให้พี่น้องบ้างนะ กันนะ เอ้ย
ตัวใหญ่ๆเป่งๆครับ
ตัวใหญ่ ตัวเดียวหลับ
อิ่มตัวตี
ยิ้มแนนตัวใหญ่
หลับกูเลยทำให้ตัวเดี๋ยว เอาละหนึ่งตัวหนึ่งเตรียมแล้วพี่น้องขึ้นนี่ถือว่า
หมานเราพี่น้องหลัง
เริ่ม
หลังที่หลังที่อันหาแม่นบ่
มามาแล้ว ประมาณนี้แหละ
เออ
ที่สี่ที่หาง
หลังที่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 หาเนี่ยนะหมานเลยพี่น้องเอา ไปรุ่นใส่เงียกันเด้อจังยามน้ำกันอีก
ใส่เงี้ยก่อนเด้อ
ไปพี่น้องไปอีกดวงอื่น
อย่าลืมโถปลาเลยเมตุ
เอาเอาแล้วผ้าอยู่พี่เลย เคาะหญ้าไปน้ำในเถา เบ็ดเบ็ดอะ
นี่คือ
แม่งก็หลายเนาะแม่งหน่อยๆเนี่ยเนาะ
โอ้สีเดียนยังอยู่
ยังอยู่
เดี๋ยวจะเบิ่งกัน
มาเด้อพี่น้องไปแม่งหลายกับพ่อแม่ง กันนี่ก็บินดีพี่น้อง
เสียดายเนาะ
ใส่ไฟเงื่อนใส่เงียไม่หรอ
มัน มันบินเลย
ไป
เสียดายพี่น้องเอ้ยห้อย ห้อยมันถือห้อยยำเดือกว่ามีตัว
บิน สิแม่นตัวมันอันอันเกี่ยวจะมาเปลี่ยนหมดเนาะ
เสียดายครับว่า
ถือว่าไปรุ่นขั้นนี่
บัว
เงียก็ยังอยู่ติอ๋อ
ที่เมียยังอยู่ มาว่าท่านหอด
อันตัวใดมันสิบ่มาอันขั้นใดมันสิบ่มาตอมนี่เงียยังยังดีๆอยู่เนาะพี่รุ่น
นั่นนั่นเด็กปลาซิวหน่อยบ่หลายคือสุจี
นะ แม่นบ่
ปลาซิวหน่อยบ่มีมันเลยบ่ทันมาตอบ
เป็นไดขั้นนี่
ท่านนี่ก็นิ่งอยู่เถอะ
นิ่งอยู่ติ โอ้ไป
เมียยังอยู่
เป็นไดไปรุ่นดวงนี่เอา
เออตกแท้
ตก
งานเบ็ดพอดี
<laughs>
ยังนิ่งอยู่
เจ้ไป
เออ
ไปไปเถอะ เอา
ว่าดีโจเป็นไฟเนาะ
เฮ้ยข่อยจะไปน้ำฝนเจ้านี่ล่ะ มันอยากหกจักหน่อย
มันมีที่สีเขียว
นะมันหยัง มันอยากหกจักหน่อยเด้อพี่น้องฮะ
โอ้บ่ถือ บ่ถือ
มันวินติ
เงี้ยยังเมียอยู่
เอาไปกันต่อ
บ่เปลี่ยนดอกไม่ถือไร
ไปกันต่อ
เดี๋ยวก็ขึ้นมาท่านได้อยู่
ไปกันไปค่อยจับ ไป มันอยากไปยากจักหน่อยเด้อพี่น้องมันหยาหก หยาหกคัก บ่ได้มาเกี่ยวออก
คือตัวก็เนี่ยสิพาของต้นน้ำทวนเด้
อันใดขั้นนี่พญรุ่น
โอ้ยคือเก่าละเม็ดตุ
อืม เงียบเนาะจะว่าบ่
โอ้ เงียบเงียบ
ตัวเดียวเดี๋ยว ออกมาก่อนเด้อ
เบียดเบียดเบียดอยู่ถึงใจเอ้ยสู
ถึงเขียดที่เจ้าห้องได้ยินบ่น้อพี่น้อง
กินฮอดบ้านบ่รอว่าติ
แม่น
กินฮอดอยู่มีตัวสิไปบ่ได้สิว่าตัว
<laughs> เดี๋ยวจ้าห้องแวบๆอยู่แต่เป็นไดขั้นนี้คือเกี่ยวบ่
โอ้มันเงี้ยใส่เงี้ย
เนี่ยหมดเด้
ห่วยขี้หม้อสิได้ใส่อันเดียวบ่มีตัวเดียวตีมัน
ฮะ พี่รุ่นใส่เงียกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวหมดนี่
หมดเงียติพี่รุ่น
หมดเงี้ยโอ้ยปลาดึง
อ๋อ พี่รุ่นใส่เงียกันเด้อพี่น้อง
ใส่เงี้ยข้าวกัน เป็นได้คือว่าต่องว่าแต่งแน่นอนมัน
เนาะเงียบเนาะพี่รุ่นไม่ได้ได้ได้เด็ดอันใส่ขี้มตัวเดียวแต่ว่าตัวคุ้มค่าได้ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ตัวใหญ่อยู่
ปนอิ่มพุ่นเด้อ
โอ้ยว่าแล้ว
มันแจงกับใส่บวกบวบนี่ก็โอ้ย
ฝากอยู่ดี
สุดยอดแม่นคุ้มค่าอยู่ดอก
โอ้ตัวคู่แท้
พริกพริก
พออยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะคืนนี้คือสิได้ตัวเดียวที่บ่เนาะเฮา ดินคือโต
บินเต เอาพี่
เฮามันลากไปอยู่แต่ว่าเงี้ยยังอยู่
ให้ให้พี่รุ่นเปลี่ยนเหยื่อกันเด้อพี่น้อง เป็นไหนขั้นสุดท้ายจังไดพี่รุ่นเนี่ย
หมดเงี้ยแม่นขั้นสุดท้าย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จำเบิ่นส่วนพี่น้องมาอัน
ในตัวเดียว
อันนั้นฟังเสียงขีดิจ้าหรือมีตู้มื้อนี้
<laughs> ในตัวเดียวก็ยังไข่อยู่ดอก
ใครอยู่
ตัวใหญ่อยู่ หาอยู่หากินก็จังซี่ล่ะพี่น้องมือหมานมือบ่
มือหมันมือว่าหลาธรรมดาเนาะ
มือหมานก็ได้หลายตัว
ล้างมือบาดนะ
เอานั่ง
มืออื่นพอกันอีกเด้อพี่น้อง
นี่รุ่น ยกให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแหน่ ตัวใหญ่อีหลี
เดี๋ยว ตัวที่ว่าสมควรสมควรอยู่นี่ครับ ปลาตัวงามเป่งอยู่
ใหญ่อยู่
เอาสิมืออื่นพอกันอีกทีนึงครับ มืออื่นสอบมาลุ้นน้ำกันว่าสิมันบ่ ขี้มสิได้ใส่บ่อีกบ่นี่ฮือสิเปลี่ยนมิลลินฮือสิเป็นตัวเดียว เดียวเลยก็บอกบ่ถือมืออื่นพอกันครับ
มื้ออื่นจังมายามเบ็ดน้ำกันอีกเด้อพี่น้อง
แมน คืนนี้ แรกนี่ก็ราตรีสวัสดิ์ครับนอนหลับฝันดีสุผู้สุคนครับ
นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้อง พี่น้องมีตู้อยากให้พี่น้องได้ยินเสียงเขียดอีจ้าห้อง ได้ยินบ่ เสียงเทิงเสียงเขียดปักแทดอ่ะ ดีแต่บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย เขียดก็อยากห้องเลย ได้ยินบ่พี่น้องฟัง